เหมือนกันนะครับ โอ้มันมันเร็วไปนิดนึง ตอนแรกเนี่ยคิดว่าสักน่าสักปลายปีน่าจะมีโยกย้ายพอดีว่าบังเอิญผู้จัดการที่ราชบุรี เขาได้งานใหม่แล้วก็ เขาคิดว่าที่นู่นดีกว่าเขาก็เลย เขาเลยลาออกไป ก็เลยต้องมีการโยกย้ายผู้จัดการเหมือนกันนะครับ ก็ มีการปรับเปลี่ยนก็ธรรมดาครับเป็นการทำงานก็ต้องมีอย่างนี้นะครับ ถึง ไม่ได้อยากไปก็ก็จำเป็นต้องไป ก็ที่ผ่านมานะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ช่วยกันทำงานนะครับช่วยกัน ช่วยแก้ไขปัญหางานมันก็ที่เรารู้กันแหละก็มีปัญหาหลายอย่างนะครับแล้วเราก็ช่วยช่วยกันแก้ผ่านมาได้ทีละปอทีละปอนะครับจนทุกวันนี้ก็ ผมว่าตอนนี้ระบบน้ำอะไรเราก็น่าจะ ดีขึ้นเยอะนะครับ แต่ว่าปัญหามันก็ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีปัญหาใหม่ขึ้นมาอีกนะครับ ก็ดีใจได้ผู้จัดการป้อมมานะครับก็ เป็นผู้จัดการของผมนะครับผมก็เคยเป็นลูกน้องพี่ป้อมมาก็ พี่ป้อมเป็นคนที่รักลูกน้องนะครับแล้วก็งานเก่งอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากพี่ป้อมสานต่อในเรื่องที่ที่เหลือด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆประปาเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ อ่า ช่วยกันทำงานนะครับ ผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับถ้าถ้า เคยอาจจะเคยมีถกเถียงอะไรกันบ้างนะครับในเรื่องงานนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่ที่ช่วยกันนะครับแล้วก็ จากไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเลยนะครับเดี๋ยวมี